ฮอนด้าได้แต้ม สามศูนย์ แม่ตุ้มได้แต้ม สามหนึ่ง
สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราแวะมาชม ตะกร้อ
แม่ตุ้มได้แต้ม
ตะกร้อเยาวชนชิงแชมป์สิบแปดปีภาคอีสานครั้งที่หนึ่งนะครับเป็น TOP PLAZA จัดนะครับ TOP PLAZA เมืองพลจัดนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่สองนะครับทีม ฮอนด้าครับน้องๆจากโรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับเจอทีมแม่ตุ้มครับ
สามสอง
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวัดเกมเสิร์ฟเนี่ยแหละครับ นี่ครับสิบแปดปีเสิร์ฟดีจริงๆครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
เกมเตะไม่ค่อยได้ชมนะครับเพราะว่าเสิร์ฟหายเสิร์ฟหายนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟดีทั้งคู่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวเสิร์ฟเนี่ยน้อง โอ้ น่าจะมีร้อยแปดสิบนะครับ
สามเท่า
แต้มสามต่อสามครับทีมแม่ตุ้มเสิร์ฟครับ ไปไปไปครับเสิร์ฟเปิดเปิดเข้าหัวครับตัวยกยกครับลอยเตะ หายครับเรียบร้อยครับไม่ได้เฮแล้วครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ฝั่งทีมน้องๆโรงเรียนกีฬานครปฐมนี่ก็ มีเสิร์ฟดีกว่านะครับ เกมมันแต่ก็สามสามวัดกันที่เกมเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟหายเสิร์ฟหายครับ
สาม สี่
แต้มสามต่อสี่ครับ แม่ตุ้มเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาโอ้โหยังติดเกี่ยวนะครับยกมาตัวเตะลอยเตะโอ้โหเรียบร้อยครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ก็ยกห่างไม่ไม่เข้าบล็อกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีเจ้าหนอครับ สวัสดีพี่ตามนะครับ ว่าจะมาตั้งแต่วันแล้วครับหนอสวนผักยื้อไว้ครับ
สาม ห้า
ไปครับสามต่อห้าครับ ทีมแม่ตุ้มเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟคัดเน็ตมาครับ
แม่ตุ้มได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เสิร์ฟฉีกเข้าหน้าขวานะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของน้องๆโรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับ ตัวนี้เสิร์ฟโหดเสิร์ฟจัดจริงๆครับ ถ้าจบเกมว่าแอดมินว่าจะขอเดี่ยวอยู่นะครับ
ห้าสี่
แต้มห้าต่อสี่ครับ โยนนี่ครับเปิดกดลงออกครับติดเกมเกี่ยวบ้างครับยกมาอาล้นครับลูกนี้ครับตัวยกจับหนึ่งยกสองมาเตะมีบล็อกติดบล็อกยังอยู่ครับมาครับยกมาเตะไปเป็นไงติดบล็อกอีกครับโตไปนู่นแล้วครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
โอ้โหครับ เตะอยู่ใส่ครับท็อปเมืองพ้นครับพี่ตามครับภาพชัดเสียงชัดไหมครับรบกวนแอดรบกวนคอมเมนต์ให้ทีนะครับ เตะอยู่ TOP PLAZA เมืองพลครับ สิบแปดปีชิงแชมป์ภาคอีสานครั้งที่หนึ่งนะครับในรายการของท็อปเมืองพลจัดนะครับ
หกสี่
หกต่อสี่ครับ มาโยนเตียวนี่ครับไม่เหลือครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ฝั่งนั้นตัวเตะมีปัญหานะครับไม่จริงๆถ้าเป็นผมผมยังให้เข้ามา รับลูกเสิร์ฟนะครับแต่นี่โค้ชแก้เกมไม่ให้รับลูกเสิร์ฟนะครับ ไปยืนอยู่นอกสนามเลยนะครับ ชัดชัดขอบคุณครับพี่ตามครับ นี่ครับ ตัวเตะ
เจ็ด
ฝั่งนั้นเนี่ยไป
สี่
ไปยืนจอจออยู่น้ำพุยนเหมือนครับมาครับดูลูกเสิร์ฟครับเนี่ยครับปล่อยต้องปล่อย
ฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ปล่อยสองตัวรับ มันก็รับยากครับน้องมันเสิร์ฟดีเลยนะครับฝั่งทาง ทีมฮอนด้าครับ น้องๆจากโรงเรียนกีฬานครปฐมมันเสิร์ฟดีนะครับ
สี่แปด
แต้มสี่ต่อแปดครับ มาดูทีมแม่ตุ้มเสิร์ฟบ้างครับ กดมาครับติดเข่าครับจับเองยกเองตัวเตะลอยเตะติดบล็อกลงโอ้โหมีครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
นี่ครับอาศัยซื้อบล็อกครับ เปิดเกมเสิร์ฟไม่ดีแต่บล็อกดีครับลูกนี้เต็มบล็อกครับ ถ้าแอดมินเตะตะกร้อตั้งแต่สิบสองป่านนี้เก่งแล้วครับ
ห้า แปด
แต่พอดีมาเตะตอน สามสิบแปดครับ ห้าต่อแปดครับ เกมเสิร์ฟเสิร์ฟยัดมา
ดี
ดีนะครับลูกนี้ดีนะครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
โอ้ลูกนี้ลงในเส้นนะครับ
หก แปด
แต้มหกต่อแปดครับ มาครับดูเกมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีครับติดหัวนะไม่อยู่ครับ
แม่ตุ้มได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เปิดไม่ออกนะครับลูกนี้ครับลูกมันฮุกลงนะครับเสิร์ฟหลังเท้ามานี่ครับมาดูทีเด็ดเกมเสิร์ฟฝั่ง โรงเรียนกีฬานครปฐมครับ นี่ครับแต่ตัวเตะฝั่งนั้น
แปดเจ็ด
มันไม่เปิดตะกร้อกับเพื่อนนะครับโค้ชสั่งมาไปยืนอยู่กับตัวโยนนะครับอ่าครับ เอาอยู่ไม่อยู่ครับมาครับยังอยู่ครับไล่ยกมาต้องเตะแล้วครับมาติดบล็อกโอ้ครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
โอ้ถือว่าแก้เกมได้ดีนะครับ เขาเสิร์ฟหามึงเปิดบ่ออกมึงก็บ่ต้องไปเปิดน้ำเขาครับนี่ครับ โค้ชสั่งมึงออกไปอยู่มึงออกไปยืนเฝ้าขอดโยนเลยครับ นี่ครับมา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 ครับ กดดันฝั่งตรงข้ามนะครับ แต่ดูไอ้ก้านยาว
แปดเท่า
นี่ ยาวเสิร์ฟนี่ครับไม่เหลียแล้วครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
ยืนสองคนที่ลงเยอะแยะครับ พี่ขวัญสวัสดีครับ ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับ
เก้าแปด
เก้าต่อแปดครับ ดูการยาวเสิร์ฟของลงครับโอ้โหนี่ครับ
ฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ยืนรับสองตัวเขาก็ไม่ทุบแล้วครับ เสิร์ฟดีจริงๆครับ แต่เดียวกับแอดมินไหมครับไม่แน่ใจนะครับ เสียเปรียบเกมเสิร์ฟนะครับฝั่งนั้น
แปดสิบ
ยืนรับสองคนนะครับ แต่ต่อสิบ แต่ไม่ห่างนะครับแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแต้มไหลครับมาครับแม่ตุ้มเสิร์ฟมานี่ครับมา
แม่ตุ้มได้แต้ม
อีกสักหน่อยฝั่งนี้ก็ได้เปิดสองคนด้วยกันนะครับ ตัวเปิดมีแต่เกมเตะทั้งคู่นะครับสองฝั่ง เกมเปิดเสิร์ฟเสิร์ฟมาโดนหายหมดครับ
เก้าสิบ
เก้าต่อสิบ แม่ตุ้มเสิร์ฟครับ นี่ครับเสิร์ฟยัดตัวเตะนะครับมาครับตัวยกตัวเตะตัวมาครับแต่เตะชัวร์นะแต่เปิด
ฮอนด้าได้แต้ม
หน้าลาลาหน่อยครับเกมเปิดครับแต่เตะชัวร์ครับ เซตนี้เซตที่สองนะครับเซตแรก น้องๆฝั่งเสื้อสีแดงนะครับ
เก้า
ฮอนด้านครปฐมชนะไปนะครับยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่
สิบเอ็ด
มาครับเก้าต่อสิบเอ็ดเสิร์ฟมา
แม่ตุ้มได้แต้มเปลี่ยนส่ง
โอ้โหครับ ตัวแบ็กฉีกออกขวาไปเก็บช่วยตัวเตะเกินนะครับลูกนี้ครับเสิร์ฟยัดในมาครับ นี่ครับมาดูเกมเสิร์ฟทีเด็ดของฝั่ง น้องๆโรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับ ดูครับ
สิบเอ็ดสิบ
สิบเอ็ดต่อสิบครับเบิ้งมันสีห้าวครับอ้าวนี่ครับคล้องลงไม่เหลียครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
เปลี่ยนกันยืนขวายืนซ้ายมารับลูกเสิร์ฟนะครับ นี่คล้องไปเฉยๆครับ ไม่รู้จะทุบหรือจะ ตัดนะครับ คล้องไปเบาๆก็ลงครับ นี่ครับแต่ก็มันต้องรับสามมั้งครับแล้วยืนสองคนมันเสิร์ฟ
สิบสองสิบ
ยืนสองคนรับ ยากเกินครับนี่ครับเรื่องนี้ตัวเตะเอาบักเอลเปิดครับอาเตยอโดยยังอยู่นะครับ ครับโอ้โหเดมือนะครับลูกนี้ไม่น่าทำนะครับเตะมาเตะโอ้โหเตะดีนะครับ
ดี ฮอนด้าได้แต้ม
ตัวเตะฝั่ง น้องๆฝั่งฮอนด้าเตะดีนะครับ มันเตะฉีกได้ซ้ายขวา ตรงกลางนะครับเลือกจุดลงได้ครับ แต่เสียทีครับเปิดตะกร้อยังไม่ดีครับแต่ยังว่าครับสิบแปดปีครับยังมีเวลาให้พัฒนาเยอะครับ นี่เราจะมาดูเกมเสิร์ฟของ ฮอนด้าครับมาดูเกมเสิร์ฟครับ
สิบสามสิบ
สิบสามต่อสิบครับดูเกมเสิร์ฟครับทุบ ป้าครับมันคล้องลงครับเปิดมาตัวยกไล่ยกครับตัวเตะเขาลอยเตะเต็มบล็อกครับโอ้โหนี่ครับ
แม่ตุ้มได้แต้มเปลี่ยนส่ง
เตะฉีกไม่ได้มันก็เสียเปรียบนะครับลูกนี้จริงๆมันต้องเตะฉีกนะเพราะมีบล็อกอยู่แล้วครับ เทแว่นเราอยู่ไหนไม่รู้นะครับ
สิบเอ็ดสิบสาม
สิบเอ็ดสิบสามครับ ไม่แต่ไม่ห่างครับนี่ครับมายังเปิดอยู่ครับไล่ยกครับไล่ยกใต้เต็นมาลอยเตะฉีกนี่ครับโอ้โห
ฮอนด้าได้แต้ม
เตะหนีบล็อกนะครับ
สิบเอ็ดสิบสี่
แต้มสิบเอ็ดต่อสิบสี่ครับ ช่องว่างห่างที่สามคะแนนครับ จุดหมายอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดเสิร์ฟทุบมาเต็มแปรครับมาลอยยกเตะฉีกให้นี่ครับยอดนี่ครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
นี่ครับตัวแบ็คมีสั่นนะครับ บล็อกถึงไม่ถึงห่างไม่ห่างนะครับต้องให้เสียงกันครับตัวเตะหูดีนะครับ
สิบเอ็ดสิบห้า
สวัสดีโมไนนะครับดู เยาวชนสิบแปดปีชิงแชมป์ภาคอีสานนะครับแต่แต่เป็นรายการที่ท็อปจัดนะครับ
ออก ฮอนด้าได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ท็อปพลาซ่าเมืองพลจัดนะครับ ถ้าไลฟ์สดฝั่งนู้น
ครับฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณราชัยนะครับร้านราชัยยางยนต์นะครับที่ให้เกียรติมาชม การแข่งขันในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
สิบหกสิบเอ็ด
สิบหกต่อสิบเอ็ดครับ ดูเกมเสิร์ฟนี่ครับทุบมาครับไม่เหลียครับ
ดีฮอนด้าได้แต้ม
นี่ครับปัญหาของฝั่งทีมนู้นนะครับ สวัสดีโมไนนะครับไว้ มีโอกาสมา แวะเยี่ยมนะครับ พี่ต่อให้สองหนึ่งนะครับ แต่อย่าเอา
สิบเจ็ด
เลยซัมติงมายกก็พอครับ
สิบเอ็ด
สิบเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับดูเสิร์ฟทุบมาครับเปิดซ้ายขึ้นไล่ยกมาตัวเตะลอยเตะเอครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับเราจะมีรายการตะกร้ออีกหนึ่งรายการนะครับที่สิบหก สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับที่เทศบาลเมืองบางพลนะครับ จะมีการแข่งขันรุ่นประชาชนหญิงแล้วก็ อายุไม่เกินสิบแปดปีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สิบเจ็ดสิบสอง
แต้มสิบเจ็ดต่อสิบสองครับ มาดูเจ้ายาวทุบของลงครับโอ้ยเปิดได้แล้วครับลูกนี้ครับลอยเตะเต็มบล็อกแล้วครับลูกนี้ครับโอ้ยลูกนี้
แม่ตุ้มได้แต้มเปลี่ยนส่ง
บล็อกไม่ถึงนะครับ สอดช้าไปหน่อยครับ ฝั่งนั้นเตะฉีกไม่ ค่อยดีนะครับ แต่ฝั่งนี้ตัวเตะมันเตะ ซ้ายขวา
สิบสามสิบเจ็ด
พอ แต่หยอดมันได้หมดนะครับ สิบสามต่อสิบเจ็ดครับ แต่เป็นกำลังใจให้ทีมตามนะครับไปครับนี่ครับเสิร์ฟมามาครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
ลูกนี้จากน้ำหนักถ้าเป็นแอดมินเปิดได้สบายนะครับเปิดซ้ายด้วยครับยืนคนเดียว <laughs>
ฮอนด้าเวลานอกครับ
ครับรายการดีๆอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นได้นะครับถ้าขาดคณะทำงานจาก
นี่ครับ
ศูนย์การค้าท็อปนะครับสาขา
ทีมฮอนด้าขอเวลานอกนะครับ
สาขาเมืองพลนะครับนำโดยท่านผู้จัดการสังวานปัตนานะครับแล้วก็ ทาง ชมรมตะกร้อเมืองพลนะครับแล้วก็เทศบาลเมืองเมืองพลนะครับที่ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยววันที่สิบหก สิบเจ็ดมี
แล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับวันที่สิบหกสิบเจ็ด
รุ่นประชาชนหญิงประชาชนชายนะครับ
ที่จะถึงนี้ครับสิบหกสิบเจ็ด
สิบหกสิบเจ็ดมีนานะครับ
มีนาจะมีรายการที่เทศบาลเมืองเมืองพลนะครับรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปีแล้วก็ประชาชนหญิง
อ๋อ
ต่อด้วยสิบแปด สิบแปดและสิบเก้านะครับสองวันนะครับ
สวัสดีครับ พร้อม สี่สิบเจ็ด
สิบสี่ต่อสิบเจ็ดครับ ห่างช่องว่างห่างสามคะแนนครับเสิร์ฟหยอดมาตากมา ครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
พูดถึงเรื่องเสิร์ฟลูกนี้ถือว่าไม่ดีนะครับเสิร์ฟหยอดทุนนะครับเสิร์ฟหยอดตกวงกลมนะครับ จะถอยห่างเยอะไปหน่อยครับ ตักหลังเท้าไม่ทันครับ แม่ตุ่มไล่มาแล้วครับ
สิบห้าสิบเจ็ด
สิบห้า ต่อสิบเจ็ดครับช่องว่างเหลือสองคะแนน มาครับได้ ลูกแต้มมาอีกแต้มหนึ่งมีไม่หาแล้วครับมาครับพัดออกครับ
แม่ตุ้มได้แต้มเปลี่ยนส่ง
สิบหกต่อสิบเจ็ดครับ เริ่มไม่หาแล้วครับ มันโอ้ยแต่ก็มาติดที่เกมเสิร์ฟของฝั่งทาง
ถ้าอยากชมเซตสามต้องเชียร์แม่ตุ้มจากสารคามนะครับถ้าอยากกลับบ้านต้องเชียร์นครปฐมครับ
น้องๆ โรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับมาดูลูกเสิร์ฟนี่ครับมันอุปสรรคใหญ่อยู่ที่จะเปิดลูกเสิร์ฟของ
สิบเจ็ดสิบหก
เจ้าก้านยาวนี้ได้ไหมครับมาครับสิบเจ็ดต่อสิบหกโยนมายาวทุบมาเรียบร้
ฮอนด้าได้แต้ม
อยครับ นี่ครับ โอ้ย จริงๆน่าจะเปิดได้นะครับมันมันตรงๆนะครับน้ำหนัก ก็ไม่ได้ใส่นะครับ ท้องข้ามนะครับ
สิบแปดสิบหก
ไม่ได้ทุบเลยนะครับสิบแปดต่อสิบหกครับเป็นกำลังใจทีมตามครับ เนี่ยครับไม่ได้ไม่ได้ทุบเลยนะครับ ลอยเตะเต็มบล็อกครับน้อยครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
นี่ครับฝั่งทางแม่ตุ้มจากสารคามนะครับ ตัวเตะมันเตะ หนีบล็อกไม่ได้นะครับ มันเตะมันเตะดีนะครับน้องมันเตะดีครับแต่มันเตะมันเตะทื่อไปหน่อยครับ จริงๆมันต้องมีเตะฉีกเตะทัดเตะ ท้องโยมีเตะยอดแต่ยอดมั่งครับนี่มันทุบอย่างเดียวนะครับสิบเก้าต่อสิบหกครับ
สิบเก้าสิบหก
สองแต้มเกมนี่ครับทุบมาติดอยู่ครับยกมาต้องฉีกแล้วครับนี่ครับ
แม่ตุ้มได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ยังเตะ ยังเตะยัดเหมือนเดิมนะครับแต่ลูกนี้โชคดีนะครับ ติดบล็อกแล้วพัดออกนะครับ
สิบเจ็ดสิบเก้า
สิบเจ็ดต่อสิบเก้าครับ ทุบมาไม่ข้ามครับ
ฮอนด้าได้แต้ม
น้องๆจาก ฮอนด้า ได้แต้มนะครับ น้องๆ ฮอนด้า ก็เป็นน้องๆจากโรงเรียนกีฬานครปฐมนะครับ
อีกแต้มเดียวเกม สิบเจ็ดยี่สิบ
แต้มเดียวเกมครับสิบเจ็ดต่อยี่สิบ เสิร์ฟมาต้องวัดแล้วครับมาครับโอ้โหหลุดมากครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
ฝั่งหนึ่งหา สามแต้มฝั่งหนึ่งหาแต้มเดียวนะครับสิบแปดต่อยี่สิบครับตอนนี้ครับ
สิบแปดยี่สิบ
สิบแปดต่อยี่สิบครับ ต้องทุบแล้วครับ ทุบมาครับเนี่ยครับเขาจับอยู่โอกาสเกมเกมไม่เกมครับลอยเตะนี่ครับโอ
แม่ตุ้มได้แต้ม
้ติดบล็อกครับมาครับ เสียดายนะครับลูกนี้ครับจริงๆคือ แต่ก็มัน จะเอาเกมสะใจเกินไปนะครับ ลูกนี้ลอยเตะแล้วก็มันบล็อกเขาลอยมาเต็มบล็อกแล้วครับเตะฝังครับ แต่ติดบล็อกนะครับไม่ท่วมนะครับ ถ้าแต่หยอดเกมแล้วครับ นี่ครับ น้องๆบอกเรียกซ้ายมาซ้ายมาครับ ซ้ายมาซ้ายมาเขาเสิร์ฟใส่หน้าหลาไหมครับคอยดูนะครับ
ยี่สิบสิบเก้า
เอาครับให้กำลังใจนะครับยี่สิบต่อสิบเก้าครับเกมไม่เกมครับการยาวทุบ ทุบมาเอาติดอยู่แล้วครับมาครับมีโอกาสแต้มเท่าแล้วครับลอยเตะมาครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
โอ้โหยี่สิบเท่าครับ โอ้ยแต่ก็ห่างสี่แต้มไล่มาทันนะครับ โอ้โหครับ แต่ก็เกือบเข้าหน้าแอดมินนะครับ จริงๆถ้ามาถ้าฝั่งนั้นนะครับ เปิดตะกร้อสามคน
ดิวคู่ไม่เกินยี่สิบห้าคะแนน
ถ้าฝั่งนั้นยืนเปิดตะกร้อสามคนตั้งแต่ที่แรกแต้มไม่ขาดขนาดนี้นะครับ
ยี่สิบเท่า
แต้มยี่สิบเท่าครับกลัวลูกเสิร์ฟยาวๆเกินไปนะครับยาวๆไม่ได้ของแรงนะครับนี่ครับเบาๆนะครับแต่เสิร์ฟมาลอยเตะครับมาครับ
แม่ตุ้มได้แต้ม
แต่ก็ดีนะครับ แอดมินนี่หลบเก่งครับหลบเก่งหลบเก่งเหมือนหลบเมียแล้วครับ นี่ก็หลบเมียมานะครับ ถ้าหลบไม่เก่งเต็มหน้าสองดอกแล้วครับมาครับ
เอาละครับถ้าอยากชมเซตสามต้องฉีดแม่ตุ้มนะครับจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอาละครับผอ.นิวัฒน์ชัยก็นั่งไม่ติดแล้วนะครับอยากชมเซตที่สาม
แต่ก็
แต่กรรมการบอกอยากกลับบ้าน
ดิว
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
ห่างกันสองแต้มไม่เกินยี่สิบห้านะครับเกมไม่เกมครับเสิร์ฟเกมเลยไหมครับน้องครับมาครับทุบมา เปิดไล่เปิดได้ครับตัวเตะทำไงครับต้องหยอด โอ้แต่ก็
ดี
แต่ก็ดีนะครับ
แม่ตุ้มได้แต้มยี่สิบสองยี่สิบเกม
เอาละครับอัพเล
ตามจาก
นะครับ
ตามจากยี่สิบต่อสิบเจ็ดนะครับ
เอาละครับ
กดห้าแต้มแซงชนะยี่สิบสองต่อยี่สิบเฉยนะครับ
ต้องมีเซตที่สามให้ชมกันอีกครับเหลืออีกหนึ่งเซตครับท่านผู้ชมจะเพิ่งหนีไปไหนครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปนะครับเดี๋ยว
เซตที่สองแม่ตุ้ม
เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ
ขอเสียงปรบมือนักกีฬาสองทีมนะคร
ยี่สิบสองยี่สิบนักกีฬา
เดี๋ยวขัออนุญาตตัดคลิปนะครับ
บขอบคุณครับขอบคุณครับเสียงปรบมือของท่านคือกำลังใจของนักกีฬาครับ
ขอบคุณครับ ให้น้องๆพักก่อนนะครับเดี๋ยวชมต่อในเซตตัดสินนะครับ